ถ้าบ่ดังสวดบ่เข้า มันโดก ตีให้เบิ่งก่อน เฮ็ดใจเย็นๆค่ะ ให้มันเข้าสู่คนนี้ว่าแม่หอยตีบ่เข้ากับคุยบ่เข้าจังได๋คะ บ่เข้าจังได๋คะ ฟังเสียงมันโลด ดังสวดๆคือเข้าค่ะ ถ้าบ่ดังสวดบ่เข้า ว่าบ่เข้ากับคู่ ตกแดง อันนี้รถแม่หอยเขาสั่งแล้วนะคะ เข้าตาช่างสองคันแล้วนะคะว่าสิมาล้อสัมภาษณ์นะคะแต่เขาบ่สัมภาษณ์ค่ะ
สัมภาษณ์แล้วดีแล้ว
อันนี้มีรถกุ้งนางกับกุ้งกับรถแม่หอยเข้าแล้วนะคะปุ่นกุ้งนาง เข้าแล้วนะคะเขาตะเวนตะเวนมื้อนี้ว่าได้ยินว่าเขาสิมาสัมภาษณ์ แต่เขาบ่มาสัมภาษณ์ดอก เขาผ่านไปแล้วนะคะ ที่อยู่ของแม่หอยนะคะจะมาเช็คบิลค่ะจะมา เอาสลีป เงินนะคะสลีปผลไม้นะคะ